ไอ้เหี้ยตอนแรกกูจะเปิดวันข้างล่างเว้ย จะเปิดด้วยการแบบลงไปซื้อข้าวใช่ป่ะ แต่ว่าไม่มีแต่ข่าวดีกูก็เลยเอออยากอัดไว้ก็คือ เอ่อหนึ่งไอ้ม้าอาจจะแบบ มีข่าวดีเรื่องงาน ซึ่งมันก็ยอดเยี่ยมกับม้าด้วยดีใจด้วยยอดเยี่ยม แล้วก็เพลินๆทำยาน่าจะผ่านไปสองตัว ก็โอ้ยข่าวดีอีกวันนี้ ใช่ แล้วก็ อากาศตอนเช้าอ่ะ เมื่อกี้ที่ออกไปถ่ายอะมันดีมากเลยนะ มันแบบเฮ้ย กูไม่เจอแบบอากาศที่มันปลอดโปร่งอย่างนี้มานานแล้วนะ คือมึงอาจจะเห็นว่าเออแม่งกูอยู่ใกล้รถแต่อย่างน้อยแค่ฝุ่นมันลดลงไปเหลือในเกณฑ์ที่มัน เนี่ยเกณฑ์เนี้ย มันก็ดีแล้วนะเว้ยมันก็แบบโอ้โหรู้สึกดีแล้วอะ จริงๆฝุ่นมันก็เป็นปัญหาที่ควรแก้นะระยะยาว ซึ่ง กูก็ไม่รู้ว่า เขาทำอะไรกันอยู่อะนะ ฉีดน้ำ อืมไม่รู้ พอหายแล้วแม่งก็ไม่ได้มีแนวทางแก้อะไรที่ประกาศออกมาไอ้เหี้ยพูดไปก็ติดลบเปล่าๆช่างแม่ง รถไฟมาอีก อ่ะ ไปแล้ว โอเค นั่นแหละ เดี๋ยววันนี้สั่งโจ๊กไว้ เมื่อคืนกินโจ๊กเว้ย แล้วกูรู้สึกว่า เอ้ย โจ๊กอร่อย แต่ว่าเพลินๆบอกว่าถ้าไปก่อนหน้านี้ที่สั่งให้แล้วมันไม่อร่อย กูก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเพราะว่าปรุงเพิ่มนิดหน่อยใส่น้ำมันงาสองหยด เอ่อ เติมแบบซีอิ๊วอีกนิดนึง อะไรเงี้ย ใส่พริกไทยดำแบบบดแบบบดใหม่ที่แบบใส่ในสเต็กอะเอ้ย ซึ่งมันดีนะ เป็น combination ที่ดี มึงอาจจะลองเอาไปกัน เอาไปกินกัน ลองไปทำตามดู เอาใครทำไมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลงไปเอาโจ๊กซื้อน้ำมากันนะจ๊ะ ไป กูลงมาซื้อของ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าวันนี้เซเว่น หรือทรูมันนี่หรืออะไรเนี่ยแหละ มันมีปัญหาแอปมันแตกอะ ไม่รู้ มันมีปัญหาแหละ ไม่ใช่แอปแตกอย่างนั้น คือ มันสแกนจ่ายไม่ได้ว่ะ ไม่รู้ทำไม รถไฟมาอีกแล้ว กูรถไฟตลอดเลยช่วงนี้
A few moments later.
นั่นแหละ คือกูไม่รู้ว่ามันเป็นที่ อะไรอะแต่ว่าโอนไอ้บัตรกูอะ ตัดได้ปกตินะ เออ อะไรวะ ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องการเงินเหรอวะ <laughs> เอาโจ๊กขึ้นไปกินก่อนเฮ้ย แล้ว เป็นโจ๊ก เดี๋ยวปรุงก่อน เดี๋ยวกูให้ดู มันเป็นมิติใหม่นะเว้ย คือพริกไทยอะพริกไทยขาวก็ใส่ พริกไทยดำก็ใส่ มันจะได้ยินเสียงนี้ใช่ไหม อ่ากันเดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเค นิดนึงนิดนึง แล้วก็นี่ น้ำมันงาของหยด ใช้ใช้ของอันเนี้ยเขาไม่ได้สปอนเซอร์หรอกกูไม่เคยมีสปอนเซอร์อยู่แล้วพวกมึงรู้นี่ แค่นี้พอแค่แบบกลิ่นแบบบางๆเลยเจี๊ยบเลยนี่เดี๋ยวพามาดู นี่เป็นไงโจ๊ก นี่กูไม่ได้แบบกินโจ๊กเป็นข้าวเช้าหรืออะไรนะแต่ว่า เมื่อคืนกินแล้วชอบก็เลยสแปมแล้วกัน ประชุมอีกหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่านี่ ดูสัปดาห์ก่อนกินกาแฟ ไปกินข้าวกันนะทุกคนเร็วกินข้าวกินน้ำกันนะ รถไฟแม่งมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไปแล้ว เอา ไม่ต้องตกใจไอ้เหี้ยมันไม่ใช่มื้อกลางวันอีกอันหนึ่งนะ มันคือมื้อเย็นก๋วยเตี๋ยวเย็นนี้นะจ๊ะ ประมาณนี้สัตว์วันนี้วาร์ปอีกแล้วก็คือทำงานแต่ว่าวันนี้ feel ดีนะ อืมก็คือทำงานเรื่อยเลยแล้วก็ <coughs> ระหว่างทำงานอ่ะ กูก็ไม่รู้จะทำเหมือนแบบไม่รู้จะฟังอะไรใช่ป่ะเพลงก็เริ่มเลี่ยนเลี่ยนเอียน ก็เลย คือตาเอกอ่ะมึงน่าจะดูคลิปตาเอกกันมั้งหรือเปล่าวะ ตาเอกคลิปไหนวะ เดี๋ยวหาชื่อกันเดี๋ยวหาชื่อให้คือตาเอกเขาเล่นเกมหนึ่งเป็นเกม Survival อ๋อแนว Until Dawn แล้วตอนแรกอะกูคิดว่า มันคือมันมีสลับ sequence ที่กูงงนะก็คือ Until Dawn ใช่ไหมแล้วมันก็จะมี The Dark Picture เอออะไรพวกเนี้ย ซึ่งตอนแรกกูเข้าใจว่าไอ้อันเนี้ยเป็นภาคต่อของ The Dark Picture ซึ่งไม่ใช่เออชื่อ The Curie The Dark Picture ไอ้ภาคต่อมันเกี่ยวกับ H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 ome H สองตัว ขึ้นชื่อแล้วกัน เออ นั่นแหละซึ่งมันเป็นเรื่องของคดีฆาตกรรมที่ ที่กูไม่น่าจะดูได้ เพราะว่ากูกลัวแต่ว่ากูกลายเป็นฟังเรื่องนี้แล้วก็แบบเฮ้ยอินคือกูไม่ได้อินกูไม่มันไม่ได้มีส่วนไหนที่แย่ ส่วนไหนที่ มันเป็นเชิงแบบจริงๆมันก็ดูน่ากลัวแต่ว่า มันไม่ได้มีส่วนไหนคือกูไปเสพในส่วนของการที่มันแบบอาชญาของมันอะแบบเชี่ยไม่ค่อยๆคิดว่า element นี้มันทำงานยังไง การสร้างห้องของมันขึ้นมายังไงวางแผนเดินหน้าต่อยังไงแต่ว่าแบบจังหวะโดนจับมึงก็ มึงก็กีไปหน่อย <laughs> ซึ่งแม่งมีข้อน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งเว้ยก็คือ ตอนที่เขาถูกฝังใช่ไหม เขาบอกให้ฝังลึกลงไปอีกสิบฟุตซึ่งไม่ใช่ระยะที่คนปกติฝัง แล้วก็เทปูนกลบ เนี่ยเทปูนกบสิบฟุตขึ้นมาเลยนะแล้วทีนี้ เหมือนยุคหลังๆอ่ะ มันเถียงกันเว้ยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ เอ่อคุณโฮมก็ได้ เออ ก็เลยแบบลูกหลานหลานเขาอะอะไรก็ไม่รู้ที่แม่งแบบเครือญาติซึ่งกูก็ไม่รู้ว่ามันมีเครือญาติได้ไงนะ เอาเหมือนแบบพอขุดลงไปอะไปเช็คอะก็คือหนวดยังอยู่เลย ฟันยังมีฟันมีอยู่แล้วมันกระดูกมันไม่สลายใช่ป่ะแล้วก็มีเยื่อบุอะไรนิดหน่อย ก็เอามาตรวจ ดี เอ็น เอ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็น spoil สำหรับใครที่หาเรื่อง ดูโฮมนะถ้าไม่อยากรู้กดข้าม สองที พร้อมนะโอเค คือมันคือคุณโฮมเลย ดี เอ็น เอ ตรง ซึ่งก็นั่นแหละครับ แต่ว่าประเด็นมาอยู่ตรงที่ว่าทำไมก่อนหน้านี้มันถึงรับเงินจากนักข่าว เพื่อเพื่อสารภาพก็ไม่รู้เหมือนกัน ประมาณนั้นวันนี้ กินข้าวก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวเส้นอืดไปแล้ว อาจจะทำงานต่อนะยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวไปตั้ง timelapse ไว้ ว่ากันครับสวัสดีครับ